เบื่อกันไหมครับสำหรับการที่มาซ้อมตามสนามไดรฟ์นะครับเราก็ต้องเดินมากด Record กดหยุด แล้วก็กด Play เพื่อที่จะเช็ควงสวิงตัวเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ โปรแม็ก มีแอปพลิเคชันดีๆ ที่อำนวยความสะดวกให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ สามารถที่จะเช็ควงสวิงตัวเองได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องแตะโทรศัพท์เลยนะครับ ลองไปดูครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า DelayCam นะครับ search คำว่า DelayCam ใน App Store นะครับสำหรับผู้ใช้ iOS ก็จะมีแอปนี้เด้งขึ้นมานะครับ กดเปิดนะครับอ่าหน้าตาของแอปตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สอง หน้าจอนะครับ อันแรกก็คือจะเป็นหน้าจอถ่ายทอดสด ข้างล่างจะเขียนว่า now นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่ภาพปรากฏขึ้นมานั้น มันก็จะเป็นการ delay นะครับ ส่วนต้องการ delay เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรากดที่ setting ก่อนนะครับ ตัว buffer เนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าให้ maximum ได้ที่ สิบ วินาที สามสิบ วินาที หรือ หกสิบ วินาทีนะครับ ผมให้ตั้งคร่าวๆไว้ที่ สามสิบ นะครับ ส่วน hide ยู ไอ after นะครับ ก็คือมันจะโชว์หน้าจอตัวถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าให้โชว์ตลอดก็ตั้งไปที่ off โอเค มาดูหน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใช้งานง่ายๆนะครับ ตรงที่เป็นสเกลของ delay นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มัน delay มากหรือน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราตีเสร็จเรามองลูกที่ลอยบนอากาศจนตกสู่พื้นนะครับ แล้วเราก็หันกลับมามองหน้าจอเพื่อเช็ควงสวิงเนาะ ทีนี้ผมแนะนำว่าจะอยู่ราวๆประมาณ แปดถึงสิบ วินาทีนะครับ เวลาเราตั้ง มันก็จะเป็นจังหวะที่พอดีเราหันกลับมาดูพอดีนะครับ เพราะว่าลูกกอล์ฟเนี่ย flight ball มันจะลอยอยู่ในอากาศอยู่ประมาณช่วง สาม วินาที สี่ วินาทีไปจนถึง แปด วินาทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสาธิตการใช้งานนะครับ เราก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ในมุมที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น down to line หรือว่า face on แล้วก็ลองตีดูนะครับ นะครับ หลังจากดูบอลตกแล้ว เราหันมาเช็ควงสวิงครับ ครับ และนี่ก็เป็นแอปดีๆที่มีประโยชน์นะครับสำหรับใช้ในการพัฒนาวงสวิงของท่านนักกอล์ฟนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมแม็กลาไปก่อน สวัสดีครับ